สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นกจะพาน้องๆและพี่ๆไปปิกนิกกลางป่า วันนี้โควิดไม่มีคนเราว่าง หาเรื่องแรกค่ะ <laughs> วันนี้น้องโอนแล้วก็พี่นูนะคะ เราจะไปด้วยกัน3คนวันนี้ไปค่ะ ไปในป่า รอบนี้ ที่ปิกนิกของเรา ใกล้แม่น้ำ ใกล้ภูเขา ได้มีควายเยอะแยะ
ควายเยอะมาก
เยอะมากเดี๋ยวเอามาใส่ ควาย
เอานี่ เปล่าเลย
เนี่ยสีชุด เอ๊ะที่เพอะ ที่ควายหรือเปล่าเนี่ย เออตัวสเล็กที่สูงกัน โอ้โห
เออลืมที่สุดอ่ะ
โอ้โห นิ่งมาก คือแบบ พื้นที่เรียบมากแบบบก ต้มไผ่เนี่ย ไข่น้อยมะนาวใสๆให้ไปใหญ่ ใกล้ๆเลย มาใกล้ๆเลย มา
จะได้กินข้าวจ้ะ
นี่เรา
อ๋อกินก็เจอมาหลายกิน
เสบียงเรามาดูเสบียงเรา
กินแล้วอยู่
เสบียงเรานิ่งมาก นี่เรามากันนอนข้างอยู่เหรอเราดูว่าเต้นมาเนาะ ดูดิ มาแม่น้ำนี่ใจแตะ ตั้งแต่ดังไฟกัน
ที่ซุกนั่นเลย
เห็นแล้ว จัดเข้ามาบ้านมาแล้ว ปิกนิกเบาๆที่นี่ อ่ะโหน้ำพริกเอาเสร็จนี่
รออีก
กล้วยนี่นะมาจากอันนั้นน่ะ น่า
แล้วใครไปไหน
ไปบอก
เออ
นะ
นะ
โอวิกเป็นอย่างที่เขาไปกันเลยเอาเรื่องกัน
เป็นที่เขาไป ร้านมีคนติดคน ที่เป็นต้องหาเสียงคนได้ยังไง เอาข้าว ข้าว
กล้วย
ข้าว
ไอ้ไม่กินข้าวแล้วไหมกินข้าวมา
มันกินข้าวไกลมาก มือมันจะตกใจมาก ล้างมือก่อน มันจะล้างหนักที่ทำให้ทุกอย่าง
ไม่ใช่เดินกินกันเนาะ
นี่เราจะล้างมือ
กาแฟเบาๆ
เราไม่เลือกกินกัน
นี่เสบียงของเราก็คือ
นี่เรามีปลา
ปลาโอ๊ยมันยังมาตายเถอะ
นี่มีปลา
ปลาอันนี้โคตรจะล้ำเลย
อันนี้อะไรหมู
ปลาช่อน หมูนี่สุดเด็ดเนอะ หมาล่าเขาย่างลูกบ้านมา
น้ำพริก
พริกอย่างน่ะที่รีสอร์ทที่ขายที่บ้านนะอุ้ยล้ำมันนั่น บ้านพ่อรักมีขายตอนนี้มันจะขายไปเพราะมันมีลูกค้า
มาเข้าไป มาเข้าไปให้ดูสิ
เดี๋ยวเข้าห้องจะตีก่อน เนื้อกินไปเฮล่าป่ากินนะอ๋อ นี่เราทำข้าวห้องจะตี
หมูบ่
เพิ่นอาจจะขยักกินป่าด้วยก็ได้มั้ง <laughs> เอาใส่ใบตองฮะโอ้ยใบไม้ฮะ ใบไม้ฮะ มันเป็นความเชื่อของเรานะเวลาเราไปกินข้าวในป่าหรือว่าในเขานี้เราต้องเอาข้าวใส่เจ้าตี
โอ้ยเขาน้ำมันมันเทียบคุณใส่
<laughs> เอาไว้ที่ก้าไม้ให้เลยโอน นั่นนะเอาใส่ใบไม้แล้วก็เอาวางที่ก้าไม้ฮะ เดี๋ยวเจ้าตีจะบอกว่า พริกมิกอะ <laughs> มึงได้ใส่น้ำพริกอะ อันนี้จะเป็นแบบ ธรรมชาติมาก เป็นโขดหินน่ะนี่มีลำธารไหลผ่านมา ว้าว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 นี่ ถ้าเราแคมปิ้งตรงนี้ได้ก็ดีนะ อันนี้แบบ จากที่ ในบ้านของเรามาอู้เลยแฟชั่นสวยงามมาก ร่มรื่น เข้าไปอีกถนนอยู่ข้างบนเข้าไปอีกประมาณสัก2 กิโล ก็ถึงบ้านคนละ บ้านแม่กอก น้ำนี่มีป่านะคะแต่ว่าเป็นเขตอนุรักษ์เขาห้ามจับป่า
ดู
ใสมากเย็นมาก
หัวจะเลย
<laughs> อะไร อันนี้มันมีผักกูดด้วยนะคะมันมีต้นผักกูด เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ ก่อนกลับเราจะเก็บผักกูดไปบ้าน ข้างบนก็มีนะนี่มีสุดสายเลยผักกูด ไปข้างบน ถ้าหน้าร้อนนี่เปิ้นก็จะมาเอามะส้มแถวนี้เนอะเยอะ ป่าอุดมสมบูรณ์ เขียวมาก เราเดินเลาะแม่น้ำนี่ขึ้นไปนะมันจะถึงบ้านแม่ บ้านอะไรอย่างก็อ้น
ไม่กอก
แม่กอกให้เลาะหน้ามันขึ้นไป เดี๋ยวจะไป เสาะผักกูดแล้วก็เลาะขึ้นไปแล้วก็เลาะแล้วก็เตินลงมาเอาของเขาไว้นี่เขาไปเสาะผักกูด
อ๋อแม่นถ้ามาถึง